เบรกนี้มีผู้คนมากมายในสตูดิโอของเรานะครับ แน่นอนนะครับ พี่แบงค์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเฮหน่อยเฮ โอ้นี่แสดงว่าไปมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
หมดพลังแล้ว
เสียงแหบเสียงแห้งอ๋อเหรอเพิ่งมาเหรอครับ
เพิ่งมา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 ใช่เพิ่งมา
ไหนโชว์พลังให้พี่แบงค์หน่อย 1 2 3ค่อยอุ่นใจหน่อยครับ
แถวหน้านี่ก็อายุน้อยอยู่แต่พวกแถวหลังนะแก่หมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เสียงไม่มีแล้ว
เป็นไงครับวันนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะเดินทางยังไหวอยู่ไหมครับ
ครับ ไหวครับไหวครับวันนี้มาส่วนใหญ่เป็นคลื่นวิทยุ
ถ้างั้น
อืม
อ๋อเป็นคลื่นวิทยุนี่เพิ่งเห็นภาพกันครั้งแรกนะครับอ้าวมาถ้า
ใช่
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของซิงเกิลล่าสุดหน่อยนะครับกับเพลง Number One นั่นเองนะครับเพลงนี้ที่มาที่ไปยังไงครับ ถึงได้มาเป็น Number One
เริ่มมาจาก ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลนาน
อืม
อืม
แล้วก็ เราก็รู้สึกว่าอยากไม่อยากร้องคนเดียวอะ
ครับ
อ่า
และที่สำคัญคือผมไม่เคย featuring กับ นักร้องหญิงเลย
เออ
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะนักร้องหญิงเป็นใครก็นั่งประชุมกัน
ครับ
ผมก็ยกตัวอย่างเฉพาะ นักร้องที่ ดูแล้วน่าจะเข้ากับผมได้เลยอย่างเช่นดา
อืม
อืม
เอนโดรฟินอย่างเงี้ยเขาก็ร้อง
อ่า
soul อะไรอยู่แล้ว หรืออย่างนิวจิ๋วก็พอนึกภาพออก
ที่แบบ R&B ไปเลยอย่างงี้อ่ะฮะ
ซึ่งทีมงานบอกว่าไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นเลยเพราะว่ายังไงก็เดาแนวเพลงออกว่ามันออกมา
อืม อืม
มันจะมีกรอบ
อืม
อืมอืม
ของมันอยู่กันได้แค่นี้
อืมอืมอืม
อ่า
แล้ว ทีมงานรุ่นน้องก็บอกว่า หญิงลีไหม
อืม
คือเราก็ตกใจว่าเฮ้ยหญิงลี
ฉีกไปเลยอ่า อือฮึ
คือคิดในมุมโปรดิวเซอร์คนทำงานก่อนนะ
อ่า
คนเขียนเนื้อร้องทำนอง
อ่า
ทำ beat เนี่ย เฮ้ย R&B กับหมอลำมันทำยังไงวะ
เออ
เออ
มันจะมาอยู่ ใกล้กันแล้วมันจะออกมายังไง
อ่า
อันนี้คือโจทย์ใหญ่มากที่ทราบตอนแรกว่าถ้าจะลองหญิงลีมา
อืม
feat ต้องทำยังไง
อืมแล้วไงครับหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการติดต่อก่อนเลยหรือว่าเราขึ้นเพลงก่อนหรือยังไงฮะ
แล้วติดต่อก่อน
อืม
เพราะว่า ขึ้นเพลงเลยเนี่ยบอกตรงนึกไม่ออก
<laughs>
จริงๆเป็นหนึ่งในโจทย์ที่
เออเออเออ
อ่าอ่า
ยาก คือพอ แต่ก็ไม่ได้คุยกับหญิงลีเลยนะครับเพราะว่าเขาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัด
อ่าฮะ
อืม
เขาน่าจะนางงานแน่นพอสมควรนะครับ
ใช่งานแน่นมากพอสมควร ก็เลยคิดว่า ถ้าภาษาเรามันเรียกว่า dance
อืม
ภาษาหญิงลีเรียกว่าเซิร์ง
อ๋
อืม
เราก็เอา
อ
dance กับเซิร์งมารวมกัน
อืมเอาความเป็นสากลมารวมกับความเป็นไทย
เออ ไทย
ใช่เพราะเพลงช้ามันก็นึกไม่ออกนะ
ใช่ไหมครับ อืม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 
มันจะมา duet กันก็ตลกอยู่
อ
อืม
ฉะนั้นเอาความสนุกทั้งสองฝั่งมัน
ื ม ทั้งสองแบบมารวมกันปั้งเลยออกมาเป็นแบบนี้ก็คือของแบงค์นี่จะเรียกว่าเป็น
ยัด ใช่
EDM ได้เลย
มันก็ยืน based on
อือฮึ
EDM นะครับ
ก็คือมี sound พวก Electronic Dance Music ตอนนี้นะครับมาผสมกันนะฮะ
ใช่ ใช่
อืม
แล้วเพลงนี้ร่วมงานกับใครบ้างครับเขียนเนื้อเอง
มีเบลสโนว์แบร์ทำ beat นะครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็ช่วยๆกันตบซ้ายตบขวาแล้วเนื้อร้องทำนองก็ผม
อ
อืมเหมาเลยแล้วเป็นโปรดิวเซอร์เองด้วย
ืม
ก็เป็นโปรดิวเซอร์กับเบล
อ๋อร่วมกันนะครับ
ร่วมกัน ครับ
อืม
อยากรู้เรื่องเนื้อหาสักนิดนึงครับเพลงนี้พูดถึงอะไรครับ Number One
เนื้อหาไม่มีอะไรเลย number one ก็คือ เราเจอคนคนหนึ่งที่แบบ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวอะ
อืม
อืม
นี่ number one อะใช่เลย
ให้เขาเป็นที่หนึ่ง
อ๋
คนนี้เนี่ยใช่
เลย อื
อ
มแล้วเป็นไงครับสำหรับการทำงานร่วมกับหญิงลี ไม่ว่าจะเป็นการ เข้าห้องอัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงเข้าห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
การทำงานกับหญิงลีเนี่ยในช่วงต้นเนี่ย คนที่เหนื่อยก็คือผมกับเบล
อืม
อืม
เพราะว่า เราจะทำเพลงออกมายังไงดี
อืม
เออ
แล้วคอนเทนต์เนื้อหามันจะยังไง
อา
พอผมเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย <coughs> เมโลดี้เสร็จแล้วน้องเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เหนื่อยหลังจากนั้นก็คือหญิงลี
อืม
เออ
เพราะหญิงลีไม่เคยร้องเพลงนี้
อืม
ไม่เคยร้องเพลงแนวนี้
อืม
สไตล์นี้
ในแบบนี้
การร้องมีภาษาอังกฤษด้วย
ด้วยอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ของเขาซึ่งเขาก็กดดันพอสมควรตอน
ครับ
อืม
ที่อัดร้องแต่ไม่เป็นไรเราก็
วิธี
ช่วยดูช่วยตบกันไป
วิธีการคือยังไงครับเรามีคนร้องไกด์ไปก่อนหรือให้เขาฟังเมโลดี้กับแล้วก็อ่านเนื้อร้องตามไปเลย
ผมก็ร้องไกด์ไปเลย
อ๋อร้องเราร้องไกด์ไปให้เขาได้ยินก่อน
ร้องไกด์เป็นของหญิงลีเลย
ใช่ได้ยินก่อนใช่
แล้วก็ถึงวันห้องอัดก็มาปรับกันอีกทีหนึ่ง
จะมาปรับกันอีกทีหน้าห้องอัด
อ้าวแล้วงี้คีย์ผู้หญิง
อืม
ร้อง
<coughs> One number one
ร้องไกด์ได้ เลยอ๋อร้องหลบไปก่อนอ๋อ
ร้องหลบไปก่อน ร้องหลบไปก่อน
<laughs> ร้องเป็นผู้หญิงไปนะฮะแล้วเป็นไงครับพองานถึงวันที่จะต้องมาอัดจริงเนี่ยมันยุ่งยากไหมครับเพราะเราต้องไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยป่ะฮะ
อืม
ไม่คือ
ครั้งแรกเลย
ผมคาดหวังไว้ถูกต้องแล้วว่านักร้องลูกทุ่งนักร้องหมอลำเนี่ย
อืม อืม
จะต้องนิสัยดีน่ารัก
อ
เออ
เพราะมันมีความเป็นมนุษย์และความเป็นคนสูง
า อา
นะครับก็เลยรู้สึกว่าทำงานไม่น่ามีปัญหา
ครับ
เออ
หญิงลีก็ถึงขั้นบอกตัวเองบอกพี่แบงค์ หนูฉายาอะไรรู้ไหมหนูฉายาหญิงลีอีดิท
หญิงลีอีดิท
อะไร
คือบางอันร้องไม่ได้ต้องเจาะไงฮะ
<laughs>
อ๋อ
บางทีมาไม่เข้าปากเขา
อืมๆ
แล้วผมอยากได้ลูกอีสานอย่างลูกตอนท่อนหัวท่อนท้ายอย่างเงี้ย
อือๆๆ
เรารู้จักเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งแต่ว่าเอาเข้าจริงพอเราลงไปทำเนี่ยเราไม่รู้เราไม่ได้ยินเมโลดี้แบบเขาหรอก
ให้ อืม
เออ
อือๆๆ
เขาจะได้ยินเมโลดี้ที่ถูกต้องมากกว่า
เออเออ
อื ม
อืม
ก็เติมอะไรกันเนี่ยหน้าห้องอัดเลย
แล้วอย่างงี้ก็คือให้เขา ad-lib มาในสไตล์หมอลำอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าครับ
ใช่ใช่
อ๋อมีให้เขาเติมด้วย
ครับก็เติม
นะครับเออก็ถือเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็ถือว่าการอัดเสียงเนี่ยง่ายมากผ่านไปได้ด้วยดี
อืม ครับ
ครับ
อืมถามถึงการถ่ายมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้
อืมนี่ ครับ
หญิงลีบอกตอน
มิวสิก
teaser ว่าโอ้โหแดนเซอร์มาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ปกติ เพลงก่อนๆเนี่ยซิงเกิลก่อนๆของ BANKK CASH หรือว่าแบงค์วงแคลชสมัยก่อนนู้นเองก็ตาม
ครับ
อืม
แต่เนี่ย มันก็จะมีแค่ลาย sync
อืม
ลายเส้นเรื่องบางทีเราไม่ได้เล่นเองด้วยซ้ำ
อืมๆๆ
แต่อันนี้มันเป็นครั้งแรกที่
เต้นจริงๆจัง
คน เป็นร้อยอ่ะเราไ
ๆอา
อืม
ม่เคยเจอ
ครับ
สารระบบแบบนี้
นี่มีเบื้องหลังมาด้วยนะครับ
ใช่แล้วบวกกับอากาศที่ตลาดพูนทรัพย์วันนั้นก็เป็นใจมากไม่มีเมฆแม้แต่นิดเดียว
ร้อน <laughs> แดด
เมฆที่เล็กๆเนี่ยเล็กๆยังไม่มีเลย
ที่จะบังแดดสักวิหนึ่งก็ไม่มี
ไม่มีเลย
นะฮะ
ฟ้าใสมาก
โอ้โฮแล้วเต้นกันยับขนาดนี้คือเหงื่อนี่พลั่กเลย
คือผมมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมไม่รู้ว่าแดนเซอร์ที่มาเขานั้นแต่ตี
อืม
5เนี่ยเต้นยันเที่ยงคืนได้ยังไง
อืมๆ
อื
อ๋อเต้นตี5ถึงเที่ยงคืน
ม
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเซตไปเรื่อยคือท่าเดิมแต่เปลี่ยนเซต
เลยเหรอครับ อื
ไป
ม
อืม
โอ้โฮต้องใช้ความอึดมากเลยถ่ายหลายที่ไหมครับ location
แล้วอย่างนี้ ครับ
เอ่อ จริงๆถ่ายที่ตลาดพูนทรัพย์ที่เดียวเลยแต่ว่าแค่ย้ายจุดเฉยๆ
อืม อ๋อ
ฮะ
แล้วเมื่อกี้ปอว่าอะไรครับ
แล้วพวก marking หรือว่าการวิธีการเต้นนี่ต้องซ้อมกันมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่า
ต้องซ้อมครับต้องซ้อมต้องซ้อม
ก็คือมี choreograph ก็อาจจะนัดซ้อมกับแดนเซอร์มาก่อนแล้วแล้วตรงถึงหน้างานก็มาบล็อกกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ อืมใช่ครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วหญิงลีเขาก็เป็นสายเต้นเป็นออกทางหมอลำทีนี้เขาจะต้องมาปรับท่าให้มันดูเป็นสากลเนี่ยยากไหมฮะ
อือฮึ ผมยากทั้งคู่แหละทั้งตัวแบงค์เองทั้งตัวหญิงลีเอง
ทั้งตัวแบงค์
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะเราอาจจะเคยเห็นแบงค์เต้นในคอนเสิร์ตแล้วน่าจะไม่ยากเท่าไหร่
เออมัน ใช่
แต่ก็ยากอยู่เหมือนกัน
ก็จริงๆมันจริงๆจริงๆ ครูเจเขาออกท่าเต้นไว้เยอะกว่านี้อีกนะ
เออ
และซ้อมไปแล้วด้วยนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าตัดออก
อ๋อ <laughs> ด้วยความที่ว่าเอามาใช้จริงแล้วอาจจะหอบด้วยระหว่างร้องอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
มัน ไม่มันแค่นี้มันโอเคกว่า
อ
อ๋
จริงๆมันมี
ื
อ
เต้นคู่กันแบบนึกภาพแบบคล้ายๆละครเวทีอะ
ม อ่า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 
แต่ว่ามัน ใส่เต็มเลย เราว่าให้คนจำท่านี้ไปเลยดีกว่า
อ่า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 
เออเออ
อ๋อจริงๆท่ามันละเอียดกว่านี้
เหมือน มัน step เทพขึ้นกว่านี้นิดนึง
อืมแต่ตรงนี้มันจำง่ายจริงนะแค่นี้ทุกคนทำได้ไหมทำได้ไหมไหนไหนชูมือ
เออนี่มันจำได้แค่นี้พอ
เธอคือยังไง เออเขินเขินนี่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 เห็นมือแกว่งๆเนี่ยคนนี้ได้
แต่ว่าเมื่อกี้เราฟังจากเรียกว่าเบื้องหลังการทำงานนะครับแล้วก็ได้ยินเพลงคอคอไปรู้สึกแบบติดหูมากเลยอะ
อืม
อืม
ไม่ถูกครับ
คือฟังรอบเดียวก็แบบว่าคือติดหูแล้ว
ใจไปเลยคนเดียว number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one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 .
โอ้โห เป็นไงดูเดือดผมเชื่อว่าแขนขวานี่ไปเลยนะ
ไปครับ
ทั้งวัน โอ้โห
ตื่นเช้ามาเอื้อมถูสบู่ไม่ถึง
โอ้โหถ่ายตั้งแต่กี่โมงครับ
เช้าครับเช้าถึงเที่ยงคืน
แต่ก็ออกมาโอเคนะฮะสวยงามชอบไหมครับ
อืม
ถ้าใครดูไม่ทันยังสามารถติดตามได้ที่ YouTube นะครับใน Channel ของแกรมมี่นั่นเองนะอ๋อของดักบาร์นะครับไปติดตามดูได้นะฮะ
YouTube เลยครับ Number One BANKK Cash ใช่ ของดักบาร์ ใช่
ครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงพวกเครื่องดนตรีแบบพื้นเมืองอะไรเงี้ยต้องแซมเอาหรือเรียกคนมาอัดเลยหรือยังไง
แซมครับแซม
อ๋อมันมีเสียงแซมพวกนี้อยู่
อืม อืม
ครับพี่ปอถาม SMS ใช่ไหมครับ
อ่ะมาถึงคำถามใน SMS บ้างดีกว่านะครับมีหลากหลายคำถามนะครับก็ส่วนใหญ่เมื่อกี้เราถามไปบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นแรงบันดาลใจในการเขียนเนื้อเพลงนี้ทำไมจะต้องเป็นหญิงลีนะครับแต่ว่ามีคนถามว่าพี่แบงค์จะออกอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่ในอัลบั้มจะมี
อืม
feat กับใครอีกหรือเปล่าครับ
อืม คือถามว่าเพลงมีเยอะไหม
อืม
ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมีเยอะในห้องอัดที่บ้านมี
เต็มไปหมด อืม
จริงๆแล้ว ถามว่าออกอัลบั้มเลยได้ไหมก็ออกได้แต่ว่า
อืม
เลือกทำเป็นซิงเกิลไปก่อนเพราะว่าเนี่ยอย่างกรณีอย่างเนี้ย
ครับ
มันมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น
อื
ฉะนั้นในฐานะศิลปินเดี่ยวเนี่ยเราลองอะไร
ม
หลายๆอย่างได้เราซน
อืม
อืม
กับมันได้
อืม
อืม
ฉะนั้นซิงเกิลต่อไปอาจ
ไปเจออะไรใหม่ๆขึ้นมาอีก
จะตกใจกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ
แล้วก็พอเพลงมันครบแล้วค่อยรวมในอัลบั้มเป็นให้ขายแบบเป็นแพ็กเกจอะไรสวยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืมโอเคนะครับมีคนถามว่าพี่แบงค์หายไปไหนมาคิดถึงมาก
ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตครับ
อืม
แล้วก็
ทำเพลงนี้แหละ
ทำเพลงนี้แหละปวดหัวกับเพลงนี้แหละ
<laughs> กว่าจะหาความลงตัวได้นะฮะ
ใช่มันยากมันยาก
อืมนะฮะอยากเห็นพี่แบงค์เล่นละครอีกจะมีโอกาสไหม
มีครับธันวาต้นธันวาครับละครเรื่องเสือ
อื
ของ X
ละครเวที
ม
ละครทีวีครับ
อ๋อละครทีวีนะครับ
ของ Exact ครับ
ครับ
ในห้องส่งครับมีใครอยากถามอะไรไหมครับ เงียบเลยนะฮะ ว่าถ่ายรูปเป็นอย่างเดียวเลยไม่เป็นไรข้ามไป SMS อีกสักอันละกัน
พี่แบงค์จะมีถ่ายแฟชั่นหรือ photobook ไหมอยากเห็นหุ่นล่ำๆของพี่แบงค์ครับ
น่า
ยังครับยังครับ
attitude ไหมดีไหม
เอาอีกแล้วเหรอ ถ่ายไปแล้วนะที่จูดอ่ะถ่ายไปแล้วปี2 ปีแล้ว
อ๋อถ่ายไปแล้วอ๋อจริงว่าอ๋อ
เดี๋ยวรอให้หุ่น firm ๆหมดตอนนี้หุ่นไม่ค่อย firm
ได้
อืม
เดี๋ยว number one สักครู่นึงน่าจะแน่นเลยตรงนี้โอ้โหปีกเปิดขึ้นหมดอ่ะ
<laughs> ข้างขวาข้างเดียว
แต่ขึ้นข้างเดียว
เอออาจจะมีการจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของเฮียหรือเปล่าครับ
มีสิทธิ์ครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ กับซิงเกิลต่อไป
อือหือ
ด้วยเพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวเนี่ยยังไม่มากพอที่
ครับ
จะจัดคอนเสิร์ตได้
อ๋อใช่เพิ่งปล่อยซิงเกิลเดี่ยวมานะฮะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับช่วงนี้
ง่าย อือฮึ ใช่ครับ
อืม
ก็ติดตามผลงานตรงนี้กันไปก่อน
ใช่ฟังซิงเกิลนี้ไปก่อนละกันให้ยังไงให้พี่แบงค์ฝากผลงานหน่อยละกันครับ
นะครับ
ครับก็ อย่างจากทีมงานตกใจมากสำหรับ
ครับ
teaser ที่เพิ่งออกไปได้แค่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งเป็น teaser 30 วินะฮะคือมันขึ้นมา
ครับ
200,000 กว่า
อืม
ซึ่งปกติ teaser อื่นๆก็มันขึ้นไม่ถึงนี้
มันไม่ขึ้นมาขนาดนี้
ก็ถ้าสงสัยเข้าไปกดดู
ครับ
ผมก็สงสัยเหมือนกันมันขึ้นมาได้ไง 200,000 กว่า
อืม
อืม
ก็อย่าลืมนะครับ เรา MV on แล้ว
ครับ
ฉะนั้นหมายความว่าใน YouTube ก็มีแล้ว
อืม
อืม
ในคลื่นวิทยุก็มีให้ฟังแล้ว
ครับ
ก็ไปขอไปกดดูใน YouTube ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ครับ
นะครับ
โทรไปขอในวิทยุได้
แล้วก็ดอกจัน1 2 3 4 3 4 3ครับ Facebook Twitter Instagram BANKKCASH BANKK CASH ครับ
ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับติดตามได้สามารถดูตารางคอนเสิร์ตอะไรได้ที่นั่นนะครับผมโอ้โหวันนี้ถือว่าจุใจมากๆนะฮะต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากครับสวัสดีคร
ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ับ
ับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง GMMZ ที่ช่อง 51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 60 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMMZ ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี